ข้างหลังที่หนึ่งนะพี่ อ้าวทำไมผมไม่เก็บปืนน่ะ
ขึ้นงงเลย โอ้ยหัวแม่งโดนยิง ฝั่งนู้น
หนึ่งสอง
ไป ไปเที่ยวสนุกสนุกขำๆ
เที่ยวทะเลสิ
ริมชายหาดอย่างงี้พี่ต้น
เอาเลย
ไปด้วยไปด้วย
กูไปคนเดียวดีกว่าจริงๆ
ไปคน
อันตราย
อันตรายอะไร
ไปคนเดียวไม่ดี
ฮะ
อันตรายอะไร
เวลา เวลาเมียมันจับได้อันตราย
อืม
ข้างหลังที่หนึ่งนะพี่ อ้าวทำไม
เฮ้ยน็อกหนึ่ง
ขึ้นงงเลย
ผมไม่เก็บปืนน่ะ อีสัตว์
เอ้า
ปืนไม่ขึ้นอีก กำ
มันบอกยังไม่ถึงพื้นเลยยิงกูละ
เออ แบบล่วงเราเห็นเลยอะล่วงกลางอากาศเลย ตองไปแล้ว ตามตองก่อน
โอ้โหตามตองพี่ตามผมเนี่ย
เฮ้ย
มันยิงผม
ปูกับตองก่อน ตัวน็อกไปไหนวะตอง เฮ้ยมันทุบแล้วเหรอ
แล้วพี่เติ้ลอยู่ข้าง ผมนะ อยู่ข้างๆผมเลย
แต่ตองหมดแล้ว
ไม่นี่บอทกับคน
ไม่เหลือแล้ว
มันอยู่บนหัวเราตอง
เห็นแล้ว พี่เป๊ปมันกำลังมาหาผมมันกำลังมาหาผม
ต้นทางเรามีตัวหนึ่งนะ
โอ้ยหัวแม่งโดนยิง
โอเค
ฝั่งนู้น
พันเลือดอยู่ไปนึง
อ่ะต้นไม่ตายแล้วเนี่ย
ไม่ตาย มันติด
ตรงพี่เป๊ปมีบันไดใช่ไหม
อยากไปเอดเหมือนกันนะ
ขึ้นมายิงฟรีมั้งตรงนั้นนะน่าจะอยู่ในห้องหน้าพี่เป๊ปมันแหละ
เดี๋ยวไปช่วย
หาไม่เจอพี่มันนิ่งไปแล้วอะเมื่อกี้มันอยู่นี่แหละอยู่แถวพี่เป๊ปอยู่นะ
สองตัว
ตู้
บอท ไหน
คน
นี่อยู่หน้าผมระหว่างผมกับพี่เป๊ปอะอยู่ตรงกลาง อยู่ในห้องข้างบนนี่แหละ
จริงด้วย
นี่เสียงมันเดินอยู่
สวยตอง
โดดแล้วโดดลงไปแล้ว
เดี๋ยวจะพึ่ง
มันโดนในโกดังยิงอ่ะ
อืม โกดังนู้นมีคน โกดังสามอันมีคนนะ
โกดังหน้าเราก็มีอะตอง ด้านข้างสองโกดังเนี่ย
โอเค
เอาสักอันเอาสักโกดังก่อน <laughs> เอาสักที่ก่อน ข้างหลังก็มี
เอาในนี้ก่อนก็ได้
หมอกลงอีก
ได้ยินแล้วเป๊ป
ไม่มึงขี้ซุ่มอย่างงี้วะ
<laughs>
เลยเป๊ปเลย
ทางไหนเป๊ป
โอ้ยนี่พี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นอนอยู่นอนอยู่โอ้ยควายเอ้ยนี่อยู่ข้างกองนี่ เอ้ยขี้ซุ่มมากเลยมึง
อ้าว ตายเลย
มันไม่ยิงเขาเฉยเลยแบงค์
เฮีย
ยิงบ้าอะไรล่ะไม่เห็น
มันวิ่งผ่าน เออไม่ใช่เขาวิ่งผ่านไม่ยิง
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่ต้นอยู่ห่างไงเมื่อกี้นะ นี่
ซ้ำซะ
โอ้ย
ไม่เหลือเลย
เสียงเลย เก็บเสียง
มาหน้า
ตุ้งว่า
อยู่
เราตอง
ไม่ได้ซ้ำมันอะ
จำบ้าอะไรพี่มัน อยู่หน้าของเลยเมื่อกี้นะ
แม่งซ้ำเฉย
ข้างหลังก็มาแบบ
อุ้ยอุ้ยนอนอยู่เลย ไอสัตว์ตองข้างบนนอนอยู่เลย
เห็นแล้ว
ผมเจ็บหนักว่ะ
แต่ เปรียบแหลกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งวิ่งตามตูดมา
นอนอยู่เลยนะขึ้นไปเจอนอนอยู่เลย
อืม
บอททั้งสองตัว
เป็นกล่องไปยังไอตัวนอนนะ
ไม่
มันอยู่ไหน
ยังไม่มียาครับ
ผมเข้าแล้ว โอ้ยล่วง
อ้าวแบบล่วงอีก
น่าจะโดน ซ้ำ อยู่ในตึกนั้น
โอ้ยยาแล้วไม่เอา
เป๊ปก็ร่วงไปแล้วเหรอ
ชั้นสอง น็อก
ตัวไอ้ตึก ตัวไอ้ตึกเป๊ปล่วงยังตอง
ข้างบนข้างบนพี่ต้นเห็นไหม
สองเหรอ
ใช่อยู่นี่แหละหน้าต่างนั้นแหละอยู่ชั้นสองถ้ามีระเบิดนี่ยัดไปเลย
โอ้ อยากได้ยาว่ะ อ้าวนั่นไง
เพื่อนโดนยิงโดนยิงโดนยิง
เหี้ย
พี่ต้นวิ่งล่อให้นะเมื่อกี้
<laughs>
พี่ต้นมีระเบิดไหมพี่ต้นไม่ปามาจากตึกนั้นเมื่อกี้มันเก่งอยู่เลย
มันถึงเหรอ
ถึงแล้วเนาะ
กูจะวิ่งมาปลาดิแหละ
โอ้เป๊ปก็ตาย
<laughs> ก็ว่าอยู่โดดลงมาถือระเบิดทำไม
จะวิ่งมาปลา
อันนี้มีคอมเพลน AR
แต่ บอกแม่ง
โอ้ยอิ่มส้มตำเฮ้ยลืมส่งรูปส้มตำให้ดูเลย
ขนาดเลย
นึกว่าเป๊ปจะเก็บมันได้เมื่อกี้
ยืนรอเลยเมื่อกี้นะ
แบบนี้เนี่ยดี ถ้าเพื่อนตายแล้วจบเร็ว
มันจะวิ่งไว เราวิ่งไม่ทัน มันบวกกันอยู่ที่พาราไดซ์ หมด
ไม่หมดไม่หมดซ้ำ ไม่รู้มีตัวอยู่ข้างบนนี่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงข้างนอก นี่น่าจะบอท เฮ้ยเจอคนข้างหน้า
เข้าไปในบ้านแล้วเหรอตอง
หลังบ้าน
Enemies ahead!
สงสัยมันเข้าบูทแคมป์มา
โอ้โห
ระวังเพื่อนมันนะ
ข้างบน
ต้นซ้ำมันเลยก็ได้
ทำไม่ได้ตองมันอยู่ไหนไม่รู้ อ๋อมันมีคนยิงว่ะเอาตองยิงดีกว่า โอ้แล้วมาออกไปเนี่ย
หึ เหมือนได้ยินเสียงคนเลย
นี่ต้องแชมป์แล้วมั้ง
<laughs>
ดูหมอกเลย มองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้พี่ต้นแมปนี้นี่ แต่ในนัดเดียวไม่มีประโยชน์เชื่อผม
นะ
ไปกันเถอะต้น
สู้ปืนเคาะไม่ได้ ประเด็นไม่ใช่ว่ามันไม่ดีด้วยแต่คือมันไม่เห็นไง
ทางนี้ทางนี้
แล้วมันมีหมอกตลอดเลยไหม
ไม่พี่บางรอบมันก็ไม่มีมันแล้วแต่รอบมัน มันเป็นแบบสุ่มไหมต้นบางทีก็มีแต่ฝนตกอ่ะ
บางทีก็แจ่มใส
หน้าหมอกนี้แม่งก็แบบ หมอกเป็นที่หาย
ตองยิง10 คิวแล้วพี่ต้นยิงกี่คิวเนี่ย
มีเสียง
1 คิว
แว่วหรือเปล่าไม่รู้
เราเน้น support เราไม่ต้องยิงเยอะ
เงินวิ่งไปก่อนอย่างนี้ป่ะ
น่าจะยังไม่มีใครมาถึงนะ
เติมยาวิ่งตามลายเขาอย่างเดียว
รอดูวง
ตายวงซะงั้น มึงต้องเป็นคนยังไงมึงถึงที่ตายวงแสนฮอกนี่
<laughs> เฮ้ยย้ายบ้านต้น
มองไม่เห็นอะไรเลย
ด่วนๆ
บอกตรงๆว่าไม่เห็นอะไรเลย
ปิดประตูด้วย
น่าจะนอนพรึบอ่ะ
ปิดหมดเลย
ใกล้มาก โอ้หลังก็มา
รอมันเข้าประตูมาเลยดีกว่า
แต่ฟ้าเขาโยนระเบิดเข้ามาเลย
จะยิง กูรอมันเข้ามากูจะยิงมึง
ต้นรอฝั่งนี้เลยฝั่งที่ยิงกันเมื่อกี้
เออเนี่ยที่เราฟังเนี่ย มันต้องเข้าบ้านเว้ย
เราก็เป็นขี้ซุ่มเหมือนไอ้เมื่อกี้ใช่ไหม
แล้วก็ไปขี้ซุ่ม
ต้องมาอยู่แล้วพี่ต้นเพราะว่าวงมันบังคับให้มาตรงนี้
เราต้องไม่ขยับมาแล้วมาแล้วมาแล้วตอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้ว เออพี่ต้นเอาให้ตายพี่ต้นเออ
<laughs> เอานี่เหรอ
เสร็จ
ใช่
กู
มีหมวกสามเต็มด้วยนี่
เต็มเลย กูยิงกล่องเยอะเลยเนี่ย อุ๊ย ระเบิดเปิด
เป็นไงล่ะมึงเจอสายซุ่มเข้าไป
กูว่าแล้วเปิดประตูมันต้องดีมันไม่พบขวามาเลย มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
สูงกว่านั้นพี่ต้นน่าจะตรงน่าจะอยู่บนเนินน่าจะอยู่บนเนินขึ้นไปอีกนิดนึง
ไม่มันมองไม่เห็นอะไรเลยแบงค์บัก ดูดิ
ขึ้นไปอีกน่าจะอยู่สูงกว่านั้นน่าจะขึ้นไปอีกประมาณอีกนิดนึงอ่ะ
เราต้องเตรียมย้ายบ้านกันแล้วล่ะ
30 วิ ไปยังต่อ
ยัง ไปเดี๋ยวไปอยู่หินข้างหน้าก็ได้
ผมว่าไอ้ที่ที่มันโดนยิงบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยเขาปาระเบิดใส่มันอยู่ นี่ไงพี่ต้นพี่ต้น
เฮ้ย
โอ้โหเอ้ยเกือบ
เหี้ย โหดีนะเติมยามาเยอะกับแบบตองบอก
ไอ้ต้องแชมป์แล้วมั้งแบบเนี้ย
เหลือ3 คนเอง
ต้นมันอยู่ขวานะพี่ต้นระวังโดนยิงฟรีนะนั่งตรงเนี้ย
อยู่ซ้ายนี่เหรอ
ไม่ตาย
เมื่อกี้มันยิงมาจากซ้ายนะเว้ย
มันนอนอะ
ซ้ายมันยิงมาจากซ้ายเมื่อกี้เนี่ยตองเป็นคนระเบิด ขวา
เฮ้ยอย่าอยู่ติดกันพี่จะโดนระเบิดคู่นะ
อุ้ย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 
นี่ไงเชื่อผมหรือยังว่าขวาพี่ต้น
ก็นี่ไงซ้ายเห็นปะ
สามตัวซ้ายเห็นไหมตองซ้ายเห็นไหมน่ะคานไปแล้ว อยู่แนวต้นพี่ต้นคานไม่ได้ดิ
ซ้ายก็มาขวาก็ มี
มันไม่เล่นน่ะ
เอาสิ มันคนละตี้หรือเปล่าพี่เป็บ
ให้ตองเล่นซ้ายก่อนน่ะมันมีตัวหนึ่งที่เห็น
เราโดนวง ต้นเราโดนวง พี่ต้นถือปืนดิพี่ต้น
โอ้หมูเยอะจังวะ
พี่ต้นถือปืน
ลืม
เก็บมันเลยก็ได้
ถือปืน
ยังไงตองเมื่อกี้ข้ามต้นไม้
เดี๋ยวตัวเดียวนอนอยู่ซ้ายมือนั่นแหละ
สวย
อย่างโหด
ทำไมโหดจัง
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับ